ไปแล้วรอบสอง
ขึ้นช่วยเหมือนกันเนาะ
ขึ้นได้นะบังเอียด ถ้ามีลม ถ้าลมดีอันขึ้นนะ
ตูน
เออ คน เรามาตั้งชื่อว่าวตัวนี้ให้หน่อยว่าเป็นว่าวอะไร มาดูว่าจะขึ้นไม่ขึ้น บังตูน ว่าวอะไรนี่
ว่าวพิการ
ว่าวพิการ มาดูว่าจะขึ้นไหม ไหนดู ทำท่าสวยๆ สิ ดูว่าจะขึ้นไหมทุกคน
ลมมา
ลมมา เอามา ปล่อยให้ลาว มาดูว่าจะขึ้นไหมทุกคน ว่าวพิการอย่างว่า ตั้งชื่อให้หน่อยทุกคน ว่าชื่อว่าวอะไร มาดูนะ ว่าจะขึ้นยังไง เดี๋ยว ดูนะ ว่าขึ้นไหมทุกคน ว่าวพิการบังตูนอย่างว่า เอาลองเลก่อนทีแรกเอา ขึ้นเฉยทุกคน เออ ขึ้นดีดาว หรอย ไม่มีลมหรอกบังตูน เออ ขึ้นเฉย ทุกคน ว่าวพิการ ตั้งชื่อให้หน่อย ว่าว่าวอะไร ขึ้นเฉย เอาใหม่ เอาใหม่ ท่าลมก่อน ท่าลมก่อน เหลือเชื่อทุกคน ขึ้นนะ ไม่มีลมหรอก ผ่านลาว ว่าวพิการบังตูน ไม่มีลมหรอก ถ้ามีลมขึ้น บอกแล้วว่าใส่หาง หรอยลาว หรอยลาว ฮู้ เดี๋ยวเราเอาหางลงก่อน หางมันพันอยู่ ทุกคน ว่าวพิการอย่างว่า ตั้งชื่อให้หน่อยว่าเป็นว่าวอะไร ถ้ามีลมขึ้นแล้วทุกคน นี่ลมไม่ค่อยมี วันนี้ร้อน อากาศอบอ้าวด้วย มาดูรอบสอง ปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลย บังตูนเดินขึ้นมาเลยวะ เหลือเชื่อทุกคน ว่าวพิการ ขึ้นเฉย ลมรุยๆ แรงเบอร์ ขึ้นมาเลย เดินขึ้นมาเลย ว่าวพิการ สวยนัด เดี๋ยว ถ้าลมสักแวบสิ มาลุ้นกันรอบสอง ถ้า เอา ไปแล้วรอบสอง
ขึ้นช่วยเหมือนกันเนาะ
ขึ้นได้นะบังเอียด ถ้ามีลม ถ้าลมดีอันขึ้นนะ
ตูน
เออ ขึ้นสบายเลยนะ เออ
ลงป่าแล้วเนาะ
ลมมาพอดีเลย ขึ้นรอยแล้ว ถ้ามันตัดไม้นั้นไม่แน่บังเอียดเด้อ เออ โอเค เดี๋ยวเรามาแต่งว่าวกันก่อน บังตูน ลองตัดไม้นั้นออกดูดิ ตัดไม้นั้นออกดูดิ นี่ไม้ที่ว่าที่หางมันนี่ เอามากเลย นี่ตัดไม้นี่น่าจะนะ เพราะว่าดูแล้วน้ำหนักมันอะไรได้หมด เอามาหักเลย ให้พี่ตูนหัก เราเกจะว่าขึ้นไว้ทุกคน อย่างไอ้ลึกแรงเลย ให้ล่อไว้สักกิด ว่าวกล้ารูด ว่าวอะไรตั้งชื่อให้หน่อยทุกคน เอาทีนี้แหละ ไม่รู้ว่าหมุนติ้วติ้วติ้วไหมนะ รอบสาม ไหน โชว์ให้ดีก่อนนี่ ทำท่าโชว์ ว่าวอะไรทุกคน ตั้งชื่อให้หน่อย โอเค ไป ลองเลยรอบนี้ ลมมาพอดี พี่ตูน รอบนี้ดูสิ ว่าจะพลึงไหมรอบสาม มาดูกันทุกคนว่ารอบสามจะเป็นยังไง เดี๋ยวท้าลมสิ รอบนี้ท้าลมให้ดีสิ ว่าวอะไรตั้งชื่อให้หน่อย ปล่อยมาเลย ลมก็ไม่มานะ เวลา ลุ้นกันไปเลยคลิปนี้ แต่ไอ้ขึ้นนั้นขึ้นนะ ลมมันไม่มา เอา ไป เห็นไหม ขึ้นใบดีบังพี่ตูน เห็นไหม พอหักไอ้นั่น เสียดาย ลมหน่อยอย่างเงี้ยนะ ลมหมากขึ้นเลย เอาลงก่อน ต้นไม้ตรงนั้น หางพันกับไอ้นู่น เชือกข้างหลังพี่ตูนนะ สรุปว่าขึ้นนะทุกคน แต่มันไม่มีลม เดี๋ยวสักรอบเลยพี่ตูน รอให้ลมแน่นๆ ไปเลย โอเคเลย ว่าวกล้ารูด มาดูรอบนี้ รอลมดู ถ้าไม่ขึ้นก็พอซ้ำนี่ รอวันนั่น ลมเยอะ ลมมันยังไงอะ มันหวนๆ อยู่ทุกคน มาดูสักรอบเลย ลมมันหวนๆอยู่ โอเคทุกคนเรารอลมเลยรอบนี้ เดี๋ยว ว่าวกล้ารูด ขึ้นได้ไง เมื่อกี้ไม่ใส่หางลงมาใส่หางแล้วนะครับ แสดงว่าขึ้นนะครับ ถ้ามีลมมันขึ้นแน่นอนชัวร์ๆ เอาลมเงียบแล้วเบอร์ พี่ตูน ลมเงียบแล้ว ลมเงียบเลยพี่ตูนเทียน มาไม่ถึงตรงนี้เบอร์ เอาหนึ่งสองสาม ไปรอบนี้ นี่ถ้าลมแรงขึ้นเริ่มเงียบ ไม่ยอมลึง โอเคทุกคนสรุปว่าไม่ลม สรุปว่าไม่ลม ว่าวกล้ารูดแสดงว่า ผลิตไปได้ไง ว่าวแบบนี้ มันไม่มีลมทุกคนเดี๋ยวตัวนี้เอาไปแข่งกับบังเอียดได้เลย บ่มีลม ตัดหัวตัดหางแล้วก็ใส่หางทุกคน มันเกมาจากว่าวอะไรว่าวเวียดนามว่าวนก โอเคทุกคนสรุปว่าขึ้นนะพยายามอยู่สี่รอบมันไม่มีลม ลมมันไม่บ่แรง ขึ้นนะครับต้องใช้ลมนะครับว่าวแบบนี้ประมาณนี้ โอเคสรุปว่าบันบือพี่ตูนเอาไว้แข่งกับบังวุฒได้
ไม่ลม
ไม่ลมไว้แข่งกับบังวุฒได้เลยถ้าวันลมแรง ไว้แข่งได้เลยตัวนี้ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ มาลองว่าวอะไรคอมเมนต์มาหน่อยว่าชื่อว่าวอะไร แบบคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ดำปืดอย่าให้หักเลยไปพี่ตูน